นายพลดูเลย สวัสดีครับ พบกับนายพลดูเลยอีกหนึ่งคลิป คลิปนี้ก็มีความน่าสนใจเกี่ยวกับ สาธารณูปโภคถนนหนทาง ช่วงปีใหม่นะครับ ก็เปิดเพิ่ม ความสะดวกสบายในการเดินทาง กลับ ไปฉลองปีใหม่ เกือบทุกเส้นทางเลยนะครับ เหนือใต้ออกตกอีสานนะครับ สะดวก 4 เลนทางหลวง 3481 สร้างเสร็จ 949 ล้าน เชื่อมกรุงเทพฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี บูม EEC นะครับ เดี๋ยวมาฟังรายละเอียดด้วยกันนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นายพลดูเลยด้วยนะครับ ขอบคุณทีมข่าวนวัตกรรมขนส่ง เดลินิวนะครับ รายงานว่า สำนักก่อสร้างทางที่ 2 กรมทางหลวง ขยายทางหลวงหมายเลข 3481 สายบ้านบางขนาด ปราจีนบุรี ตอนบ้านหัวไผ่การเคหะ ปราจีนบุรี จากขนาด 2 ช่องจราจรเป็น 4 ช่องจราจร จากกิโลเมตรที่ 47 บวก 200 ถึงกิโลเมตรที่ 53 บวก 300 และกิโลเมตรที่ 54 บวก 450 ถึงกิโลเมตรที่ 60 บวก 200 พื้นที่อำเภอเมืองและ อำเภอบ้านสร้าง จังหวัดปราจีนบุรี ระยะทาง 11.8 กิโลเมตร เสร็จเรียบร้อยด้วยงบประมาณ 949 ล้านบาท ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เส้น ปราจีนบุรีนะครับ ผิวจราจรแบบแอดฟานคอนกรีต แบ่งทิศทางการจราจรด้วยเกาะกลางแบบยก และแบบกำแพงคอนกรีต รวมงานติดตั้งไฟแสงสว่าง ไฟสัญญาณจราจร และติดตั้งป้ายเตือนเพื่อความปลอดภัยตลอดเส้นทาง ช่วยอำนวยความสะดวกรวดเร็ว และความปลอดภัยในการเดินทางระหว่างกรุงเทพฉะเชิงเทรา และปราจีนบุรี รวมทั้งส่งเสริมเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก EEC นะครับ เส้นนี้ก็ ติด สัญญาณไฟส่องสว่างตลอดเส้นเลยนะตามข่าวที่ทางหลวงเขาบอกมานะครับ ก็สะดวกสบายปลอดภัยนะครับ เส้น จากกรุงเทพถึงฉะเชิงเทรานี่ทำตลอดครับ ไม่เคยเสร็จเลย เดี๋ยวพ่อก็เบี่ยงด้านนู้นเดี๋ยวก็เบี่ยงด้านนี้ เพราะถนนเส้นนี้ จากกรุงเทพถึง ฉะเชิงเทราเนี่ย กรุงเทพ8ริ้วเนี่ยแล้วก็ปราจีนบุรีนี่ รถบรรทุกเยอะจริงๆนะครับแล้ว บริษัทโรงงานต่างๆสองข้างทางก็เยอะมากนะครับถนนนี่ เดี๋ยวพังเดี๋ยวทรุดนะครับ คลิปนี้นำมาฝากความน่าสนใจไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกการรับชม มีข้อมูลเพิ่มเติมติชมคอมเมนต์มาพูดคุยกับนายพลดูเลยได้นะครับ แล้วพบกันคลิปหน้าขอบคุณครับสวัสดีครับ